ก็มี
จูเต้นได้เด้อ อาจารย์จับลูกเจ้าไว้ดีๆได้พ้วยเหยียบเลนได้ฮะนะ ซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับควายของเราในวันนี้นะครับที่มาแสดงนะครับ มีอยู่ด้วยกันสิบตัวด้วยกัน
ครับวันนี้นะครับมานะครับนำโดยทาง
นี่ครับ
เจ้า แชมป์อุดรนะครับเจ้าส้มตำนะครับเจ้าเพชรนะครับ
ว้าว ครับผม
เจ้าพรีเมียมนะครับเจ้าเพิ่มทรัพย์เจ้าจอมเทียนนะครับ เจ้าโตโน่นะครับแล้วก็ควายแคะนะครับน้องสุดหล่อแล้วก็แม่จันฉายนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าหลบทางให้น้องด้วยนะครับหลบทางให้น้องด้วยนะครับ
นี่ ครับนี่ครับวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะครับน้องอมีควายแคะน้องโมเมด้วยนะครับ
น้องโมเมน้องโมเมก็มาครับวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้คุณแม่ศรีประภัยนะครับจากประธานชมรมอนุรักษ์และพัฒนา
ครับ
ควายกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่อำเภอเพ็ญนะครับคุณแม่ศรีประภัยนะครับจูงเจ้าสุดหล่อนะครับนำขบวนมาเจ้าสุดหล่อนะครับตามมาด้วยนะครับแม่จันฉายนะครับเป็นคุณแม่ของน้องโมเมนะครับ
ครับ
น้องโมเมเป็นควายแคะแล้วก็เป็นน้องไข่ดาวนะครับแล้วก็ควายแคะอีกหนึ่งตัวจากทางโรงเรียนฝึกสอนควายบ้านโนนแดงนำโดยครูหมัดนะครับ
ว้าวสุดยอดเลยนะครับสำหรับน้องๆนะครับรอบแรกนี้จะเดินโชว์ตัวก่อนนะครับ
โชว์ใช่ครับ ใช่ครับ
ในรอบที่สองนะครับจะได้แนะนำทีละตัวทีละตัวจากเจ้าของฟาร์มนะครับเดินทางมาร่วมกิจกรรมกับเราเองครับ
ใช่ครับ ครับ
และตอนนี้นะครับทัพควายไทยของเรานะครับขอยืนโชว์สักครู่นะครับมาควายแคะของเราน่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลย
ครับนี่ครับควายแคระนะครับนี่
วันนี้มีควายแสนรู้มาไหมครับอาจารย์โต้งครับ
มีครับมีควายแสนรู้ด้วยนี่ครับนี่ครับควายพ่อพันธุ์ลักษณะ
อ่า
ที่ ลักษณะรูปร่างใหญ่กำยำนะครับ
ครับผม
น่าเกรงขามมากวันนี้แล้วก็ในระดับเป็นควายระดับแชมป์นี่ครับ
เพิ่นว่าจังสี่ได้เพิ่นว่า
ครับ
อันว่าง่วงกล้วยนั้นมีคุณค่าทะเนยย่ามฝนได้แก่กาย่ามแหล่งได้แก่ฟื้นขั้นมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้คมเขาหักอย่าได้เอาเทียมไถใส่เกียนกุมใส่ให้ค่อยอดสาเลียงและดูตามประเภทให้ค่อยสมเพนเลียงเอาไว้ขี่ใส่สวนซะแล้วพี่น้องเอ่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้น้องจะได้โชว์ก่อนนะครับรอบแรกมีรางวัลการันตีทุกตัวใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับอย่างเช่นเจ้าแชมป์อุดรนี่ครับที่มี
ครับผม
ผ้าคลุมหลังมาด้วยนี่ก็ด้วยแชมป์รางวัลชนะเลิศนะครับที่งานอุดรนะด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ครับผมในงานชิงถ้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์
เจ้าแชมป์ เจ้าน้องนางเธอ